พร้อมแล้วบอกนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อุ้ยทำไมเรียบร้อยจังเลย
เข้าไหน
<laughs> อ๋ออ๋ออ๋อทำงานทำงานก่อนทำงานก่อน
พอดีแล้ว เออไปทำงานไปทำงานทำงานเออ
โอเค
วันนี้คว้ารางวัลอะไรคะ พอดีปะ
ก็เป็นสาขานักแสดงนำชายแห่งปีครับผมขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากจริงที่แบบว่าทุกคนยัง แบบ support หมอชวนอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยครับครับ
ครับ เออจากก่อนหน้านั้นหมอเคยบอกว่าแบบเอ้ยเราเป็นแค่ หมอที่มาแสดงได้
ใช่
ตอนนี้เรียกว่านักแสดงเต็มตัวแล้วยัง
ก็เรียกว่าทำเป็นอาชีพมากขึ้นแล้วกัน
เฮ้ย
<laughs> เพราะว่า ก็ก็จริง ๆ ก็แบบเหมือนกับตั้งแต่แรกก็โอเคผมอาจจะแบบ จับพลัดจับผลูเข้าวงการเนาะแต่ว่า พอมันแบบมา into วงการเรื่อยๆ มันก็รู้สึกว่าแบบ เริ่มมีความสนุกขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วเราก็ เริ่มอินกับหลาย ๆ เรื่องที่แบบว่าเฮ้ยการแสดงมันก็มีเสน่ห์ของมันนะมี magic ของมันอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลย เริ่มแบบศึกษาชอบไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีโอกาสได้มาเล่นแบบ Good Doctor อะไรเงี้ยครับก็ก็ทำให้คนได้เห็นแบบ part ที่เราเป็นนักแสดงมากขึ้นอะไรเงี้ย
ตอนนี้เรียกว่าแบบการแสดงเป็นสิ่งที่แบบรักอีกอย่างหนึ่งเลยนะ
ผมชอบนะก็ก็คือรักเลยแหละ
อืม
เพราะว่ามันมันทำให้เราได้ explore แบบ ในสิ่งที่เราไม่เคย หรือว่าในชีวิตนี้อาจจะไม่ได้ทำอีกแล้วอะไรเงี้ยอืมหมายถึงว่าการการแสดงมันก็ช่วยให้แบบ
อืม
เออพอ การแสดงมันก็ช่วยให้เราแบบว่าเออมีโอกาสได้ไปทำล่าสุดผมไปเล่นเป็นเชฟอะไรเงี้ย
เออเออ
เออล่าสุดก็ไปเล่นเป็นลูกนักการเมืองท้องถิ่นด้วย
เออ
เออมันก็ได้ทำหลากหลายบทบาทดีที่คิดว่าชีวิตนี้อาจจะไม่ได้ทำอะไรเงี้ยครับ
แต่การถ่ายภาพก็ไม่ทิ้งเหมือนกันก็ยังเข้าป่าเข้าอะไรอย่างนี้
เขาเรียกว่ามันเป็นการเขาเรียกว่าธรรมชาติบำบัด อา
อ๋อ เหร่อ
คือเราก็ต้องมีการแบบว่าไป relax บ้างผมไม่ได้เข้าป่าบ่อยเออไม่มีไม่ได้ไม่ได้ไปบ่อยเลยครับ
อ๋อ ถ้าตอนเนี้ยให้จัดความเป็นเหน่งสลันเนี่ย part อะไรมานำสุด
นักธุรกิจ
content creator เอาเหรอ
ไม่ได้
อ่า
นักธุรกิจ
อ่า
เออ
พูดเล่นพูดเล่น คือตอนนี้
แต่ฉันเชื่อฉันเชื่อว่าธุรกิจจริงเพราะตอนเนี้ยฉันเห็นแต่ธุรกิจเธอ
ก็ช่วงนี้มันไม่มีถ่ายละครไง
อ๋อ
อ่า คือคนเรามันต้องแบบอย่าทำอย่าปล่อยให้ตัวเองว่าง
อ๋อ
อ่า ก็ต้องหาอะไรทำไปเรื่อยๆ เป็นวัยรุ่นสร้างตัวอยู่ เด็ก Gen Z เข้าใจปะ <laughs> เด็ก Gen Z อย่าปล่อยให้ตัวเองว่างครับครับผม
ตอนนี้คือสร้าง ตอนนี้คือสร้างตัวไปถึงไหนแล้วคะ
ก็เพิ่งเพิ่งเริ่มเพิ่งเพิ่งเริ่มต้นครับเพิ่งเริ่มต้น
อ่ะเร็วคิดก่อน อ่าเริ่มต้นอะไรคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเอาเอาเรื่องเอาเรื่องนี้ก่อน
ไม่ไม่ฉันว่าใจไม่ใช่ฉันอยากจะถามจริงๆไม่ฉันอยากถามฉันอยากถามจริง
เอาเรื่องนี้ก่อน อ๋อ ก็ฝากด้วยนะครับ เนื้อเนื้อแดดเดียว
ๆชื่อว่าอะไร
เนื้อวากิวแดดเดียว ชื่อแก่แดดนะครับ
เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่อยากถามทำไมชื่อนี้
ทำไมอ่ะ อ้าวไม่เท่เหรอ
ไม่พอชื่อเนี้ยคิดถึงคุณเลย
<laughs> ไม่ผมผมคิดว่าผมคิดว่าเออแบรนด์แก่แดดเนี่ยก็คือเราอ่ะ เรารู้สึกว่าคำว่าแก่แดดอ่ะมันเหมือนจะแก่ใช่ไหมแต่จริงๆมันคือเป็นเด็กนะ เพราะว่าแก่แดดแปลว่าอะไรแก่แดดตามพจนานุกรมนะครับก็แปลว่าการที่เราเป็นเด็กเนี่ยแต่ทำตัวแก่
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นเราเป็นเด็กอยู่วัยรุ่นสร้างตัวเพราะฉะนั้นแบรนด์เนี้ยชื่อแก่แดดมันเหมาะกับผมแล้ว
ก็คือ
แม้แม้
เพราะเพราะถ้าอย่างนั้นหมายถึงคุณเป็นเด็กที่แก่แดด
ใช่ผมแอคแก่อยู่จริงๆผมยี่สิบกว่า
หันรอบข้างก่อนค่ะตอนเนี้ยทำไมถึงอยู่ๆอยากมาทำธุรกิจนี้อะคะ
ไม่ผมผมรู้สึกว่าเออปีนี้มันช่วงช่วงแบบปีที่แล้วหรือแบบปีเนี้ยมันเป็นเทรนด์มัน comfort food มันก็กินง่ายเนาะแล้วเราแล้วผมรู้สึกว่าเออไอ comfort food แบบเนี้ยผมสามารถกินในป่าได้คือคือผมมากินในป่าอยู่แล้วคือคือนึกนึกออกไหมเวลาเรามีเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวหรืออะไรต่างๆอ่ะคือใส่ถุงพลาสติกแล้วก็เอาพกไปกินแบบระหว่างรอนกผมก็นั่งกินไปเออแบบเราหิวข้าวเราออกไปไหนไม่ได้ไงอยู่ในป่ามันก็นั่งกินในป่าแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ทำขายสิลองลองดูอะไรเงี้ยอยากลองตลาด comfort food ด้วยอะไรครับแล้วก็ยังไม่เคยทำแบบธุรกิจ food มาก่อนก็อยากลองอะไรเงี้ยพอดีแบบแล้วก็ที่ที่บ้านคือน้องน้องน้องชายผมอะ
อ่า
เขาก็มีทำร้านอาหารด้วย
อ๋อ
อ่าแล้วก็น้องสาวผมก็อยู่ในวงการอาหารอะไรเงี้ยก็ก็ก็เลยแบบว่าเอออยากลองดูอะไรก็ทำกับที่บ้านใช่
คือทำมาเพื่อตัวเองเลย
ใช่ผมมันจะได้มีเนื้อเข้าไปกินในป่าแค่นั้นแหละอันนี้คือสิ่งเดียวสิ่งเดียวเลยแต่ว่าบังเอิญทำเยอะก็เลยต้องต้องเอาไปแบ่งขายด้วยทำทำเยอะเกินกินไม่ไหวครับ
อ๋อ ก็คือตอนนี้ก็คือขายได้ที่ไหนคะ
อืม ก็ตามลองลองดูใน ไอ จี ดูในนี้ก็ได้เออไปตามหาดูมันให้มันยากนิดนึงไงทำตัวให้มันยากนิดนึง
ว่าขายดีเหรอ
ใช่ทำทำไม่ทันช่วงนี้ทำไม่ทันโทษที
ว่าขายดีเหรอ อุ้ย
หลายๆคนที่ยังไม่ได้กินก็รอรอหน่อยครับกำลังเพิ่มกำลังการผลิตอยู่ เอิดปะ
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยจากคนที่อยากกินอ่ะหมั่นไส้ละ
มันไส้แล้วโมโหมันไส้โอเค
เออก็คือตอนนี้ก็คือมาลุยธุรกิจอันนี้
ใช่ก็ก็เขาเรียกว่าแบบเหมือนกับเขาเรียกว่าลองชอบลองอะไรใหม่ๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ก็ลองดูครับก็เป็นแบบธุรกิจเล็กๆใช่
อ่ะแล้วยังอยากยังทำอาชีพนักแสดงอาชีพหมอยังมีไหม
ไม่อาชีพเอาจริงนะอาชีพนักแสดงคืออาชีพหลักอาชีพหมอคืออาชีพหลักเหมือนกัน
แล้วนึงนะจริงเหรอเอาจริงๆอาชีพหมอกับอาชีพนักแสดงเป็นอาชีพหลักจริงเหรอนึกว่าอาชีพเดินแบบเข้าป่า
ทำไมอ่ะ ใช่ งานอดิเรกอันนั้น
หนูว่าน่าจะเด็กลูกเต็มกว่าหมอกับนักแสดงนะ
เอางี้
ฉันจะเถียง
ผมฐานะถามพี่ในฐานะนักข่าวพี่ชอบงานอดิเรกหรืองานประจำมากกว่า
ฉันไม่มีงานงานอดิเรกเพราะว่าเวเวลามันหมดแล้ว
อ๋อ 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 โอ้
เหมือนกับเวลาไปแล้วเอองานอดิเรก
ไม่หมายถึงว่าพี่มีงานอดิเรกไหม
ไม่มีบอกเอาจริงๆ
ไม่มีจริงเหรอที่ถ่าย TikTok อะไรเงี้ยนับนะ
นั่นเรียกงานอดิเรกเหรอ
เออเวลาว่างทำอะไรอ่ะเวลาว่างชอบทำอะไร
นอนตอนนี้ขอนอน
เวลาว่างอ่านเห็นไหมพี่นอนกับทำงานพี่ชอบอะไรมากกว่ากัน
นอนแต่เวลานอนก็จะน้อยกว่าทำงาน
อ่ะเห็นไหม ผมก็ชอบเข้าป่าเหมือนกัน <laughs> แต่ว่ามันเป็นงานไง
แต่ไม่แต่เวลาคุณเข้าป่าเยอะกว่าเวลาทำงานอีกนะ
ไม่จริง
จริงเหรอเวลาคุณหายไปหายไปเยอะนะ
ไม่จริง สมมุติว่าสมมุติว่าผมผมเดือนหนึ่งเนี่ยผมไปผมเข้าป่าอย่างมากก็สามวัน
สามวันที่เหลือ
สามวันใช่สามวันทำงานอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เดือน
<laughs> ไม่สามวันแต่ว่ารูปมันเยอะแล้วผมลงแต่รูปเข้าป่าอะไรอย่างงี้คนอาจจะคิดว่าผมเข้าป่าบ่อย
อ๋อ
นี่ผมก็มาออกมาแก้ตัวนิดนึง
อ๋อ เอามีคนบอกว่าเถียงค่ะไม่ใช่สามวันเอาดีๆ
แล้วคนนั้นคือผู้จัดการผม <laughs> เหรอ อ๋อ
เธอเอาดีๆเธอคุยกับผู้จัดการเขาดี
อ๋อเขาบอกว่าถึงเดือนค่ะ
ไม่แต่
ๆเออเดือนค่ะผู้จัดการบอก
เขาบอกถึงเดือนค่ะ
ถึงเดือนมาถึงอะไร
หมายถึงเดือนหนึ่งหายไปเดือนค่ะผู้จัดการบอก
หายไปถึงเดือนเลยค่ะ
อ๋อไม่คือผู้จัดการผมเขาได้พักผ่อนบ้าง <laughs> เขาทำงานหนัก
อ๋อเป็นห่วง
คือคือที่ผมเข้าไปเนี่ยเพราะว่าอยากให้เขาได้ พักผ่อน
อ๋อที่ทำที่ทำเพื่อผู้จัดการที่หายเขาไปแบบเป็นเดือนเดือน
ใช่ใช่คือใช่ใช่คือถ้าเกิดผมอยู่มันก็จะทำงานเขาก็จะไม่ได้มีเวลาพักไง
โอ้น่าเอ็นดูเนาะ โอ้น่าเอ็นดูเนาะอาชีพนักแสดงหลัก
ใช่
เออ
ไปเรื่อยเนี่ยตอนนี้คนดูได้อะไรก่อนตอนเนี้ย
นี่ไงได้ได้ แต่ว่าจะมีไหมเพราะว่าเหมือนเขาเปิดตัวมาแล้วว่ามีภาคสอง คุณด็อกเตอร์
อ๋อกูด็อกเตอร์ใช่ไหม
เออ
อ้าว
ใช่เขาเปิดตัวมาแล้วค่ะตั้งแต่
จริงเหรอ
เปิดตัวมาแล้วค่ะ
พี่พี่เปิดตอนพี่พี่ไปดูตอนไหนอะ
เปิดตัวตั้งแต่เธอ
ผมผมพี่เอาให้ผมดูบ้างดิ teaser อะผมยังไม่ดูเลย
เธอเขาเปิดตัวตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วแล้วที่มี
<laughs> อ๋อที่ที่มีไอ้แบบ
ที่มีหมอหลายๆคนเออ
press con ใช่ไหม
ฉันเข้าไปดูด้วยค่ะ
ผมขอดูด้วยดิผมยังไม่ได้ดูอะ
ใช่เพราะวันนั้นเธอไม่ไป
ก็เขาไม่ได้เชิญผมไป
ไม่มัน เขาไลฟ์อยู่มึง
<laughs> อ๋อ
อ่ะไม่ใช่แต่เตรียมตัวแล้วใช่ไหม
ยัง
อ๋อ
ไม่แต่ว่าคือโอเคอ่ะโอเคผมเอา
เอาใน part คุณที่คุณตอบได้
อ่ะเอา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 จริงๆนะเอาจริงๆนะ
อ่า เนี่ยเนี่ย
คือคือคือเขาจะทำคือคือมันจะพูดพูดได้ไหมพี่ พูดได้ปะจักรวาลอ่ะ
จักรวาลหมอเปิดตัวไปแล้ว
อ่ะอ่ะโอเคอ่ะโอเคผมพูดเลย <laughs> ก็ กูหันถามผู้หันอะ หันถามผู้กำกับก่อน
เออ
ไม่ก็คือเขาจะทำเป็นเหมือนกับเป็น feeling แบบว่าเป็นจักรวาลหมอ
ใช่
อ่าก็คือมีหมอหลาย ๆ เรื่องแต่ว่าแบบเป็น
เออ
universe เดียวกัน
เออ
แล้วทีเนี้ยคือ เรื่องแรกมันเรื่องไปแล้วก็คือเป็น Good Doctor
เออ
ภาคหนึ่งใช่ไหม
เออ
อะไรเงี้ยผมอาจจะ ก็อาจจะมีแบบว่ามีภาคสองไปแจมหรือไปแจมหรืออะไรก็ลองฝากติดตามดู แต่ว่า ถ้าไม่มีก็ถือว่า <laughs> ถ้าไปดูแล้วไม่มีก็ถือว่าโดนหลอก <laughs> แต่ถ้าดูแล้วมีก็คือว่าไปแจมแค่นั้นแหละ
อ่ะรอดูว่าจะมีหรือไม่มีใช่ไหม
คือผมยัง คือผมยังไม่ได้รู้ เรื่องขนาดนั้น อันนั้น
อ่าอ่าอ่า
ผมหมายถึงว่าผมยังไม่ได้รู้ว่าแบบว่าโอเค เรื่องมันจะดำเนินไปยังไงอะไรเงี้ยอ่าโอเค อันนั้นก็คือเป็นแบบเหมือนกับเป็น pilot ที่เขาถ่ายออกมาเพื่อแบบรู้สึกว่า น่าจะไปทรงนี้แหละ อะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้
อ่า อ่ะก็รอลุ้นกันปีนี้ไหมคะปีนี้ไหมคะ
รอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น ปีนี้ น่าจะยัง <laughs> รอลุ้นรอก็จริงๆจริงๆจริงๆก็อยากให้ทุกคนรอติดตามดูทาง ทู ซี เจ ก็ได้ครับ ทู ซี เจ ก็น่าจะมีลงอยู่เพราะว่าแบบปีนี้จะมีเรื่องไหนออกบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องจักรยานหมอน่าจะเรื่องของจักรวาลหมอน่าจะมีสักเรื่องหนึ่งคิดว่าใช่
แล้วนอกจากเรื่องคุณด็อกเตอร์มีอีกไหม
มี
งานหลักอ่ะ งานหลักอ่ะมีไหม
มี มีผมแต่ผมยังบอกชื่อเรื่องไม่ได้เอางี้กันแต่ว่า
เป็นหนังเป็นซีรีส์
เป็นซีรีส์เป็นซีรีส์
อ่า
ทางช่องวันสามสิบเอ็ด
เอ้ย
เอ้ย
กลับมาทันทีเว้ยเฮ้ย
เอ้ยเอาแล้ว
เออเออเอาแล้ว
โอเคแต่ว่าแต่ยังบอกเรื่องไม่ได้เพราะว่ามันความลับทางแบบราชการมากๆอ่า
เออ เดี๋ยวเขาจะเปิดตัววันที่ ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
ซึ่ง
ซึ่งไม่รู้อีก
ไม่รู้ยังไม่รู้
ก็เดี๋ยวเขาเปิด line up วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้เราลุ้นว่าจะเปิดตัว
ใช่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 รอลุ้นว่าจะมีไหมในรอบนี้อะไรเงี้ยอ่า
เออ เอออ่ะ
โอเค
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตค่ะของตัวก่อน
insert ต่อ
พูดอะไร
insert
พูดอะไรเนี่ยผมเนี่ย